ชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติ ทาสันตา ตาราชา คาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปัจจัง กราบอาราธนาเจ้าค่ะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยความเคารพสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ผู้มีบุญทุกท่านทุกคนวางมือลงเสีย วันนี้เนาะ <coughs> ก็เป็นวันที่10ที่เราประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมา เริ่มแต่วันที่3เมื่อวันที่3เราก็เริ่มปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ก็เข้าปริวาสกรรม ไปตามลำดับ ญาติโยม ก็ประพฤติปฏิบัติธรรมไปตามลำดับ วันเวลา ย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีสิ่งใดแน่นอนถาวรสักอย่าง โลกมนุษย์ มันเป็นอนิจจังคือไม่แน่นอน ดังที่พระอาจารย์มหาเชา ได้ชี้แจงให้ทราบ เนาะไม่มีสิ่งใดแน่นอน เกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง สุดท้ายก็สลาย ทุกขังทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ สมเด็จพ่อจึงได้แสดงธรรมเอาไว้ ว่าไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ คือลักษณะสามประการซึ่งมันเป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้น สมเด็จพ่อ ของพวกเราทั้งหลายจึงได้แสดงธรรมไว้ เพื่อให้ผู้มีบุญ ได้ศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ ในสัจธรรมนั้นๆ เพื่อจะไม่ให้มันเกิดความทุกข์ เพื่อไม่ให้มันเกิดความทุกข์ย้ำอีก ชาวโลกทั้งหลายทั้งปวง อยู่ด้วยความเป็นทุกข์ ส่วนมากเป็นอย่างนั้น มีก็เป็นทุกข์ ไม่มีก็เป็นทุกข์ สวยก็เป็นทุกข์ รวยก็เป็นทุกข์ ยากจนก็เป็นทุกข์ เป็นกันอยู่อย่างนี้ทั้งโลก ถ้าเราจะพิจารณาดูให้มันชัดเจน ดูตัวเรานี่ซะก่อน เดี๋ยวนี้มันเป็นทุกข์ เสื่อมไปตามลำดับ มันไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงจากเด็กในครรภ์ ก็มาเป็นเด็ก อยู่นอกครรภ์ จากนั้นก็เป็นวัยหนุ่มวัยสาว ก็เปลี่ยนแปลงไปตามลำดับ เพราะมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ จากวัยหนุ่มวัยสาวก็ย่างเข้าวัยกลางคน เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนก็ยังไม่จบ ย่างเข้าสู่วัยเฒ่าวัยแก่ วัยเฒ่าวัยแก่ก็ยังไม่จบ วาระสุดท้ายจริงๆ เสื่อมหมดทุกอย่างเลย อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ที่จะให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลก เป็นไปตามความปรารถนาได้ไม่มีเลย ผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม เมื่อปรารถนาสิ่งใดๆไม่ได้สิ่งนั้นชาวโลกเป็นทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่เกิด จนตาย เห็นไหม อันนี้คือหลัก ที่พระพุทธเจ้าแสดงให้ผู้มีบุญได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เราจะทำอย่างไร จึงจะไม่เป็นทุกข์ เพราะว่านั่งอยู่นี้ก็เป็นทุกข์ เดินอยู่ก็เป็นทุกข์ นอนอยู่ก็เป็นทุกข์ ทำอย่างไรอย่างไรอยู่มันก็เป็นทุกข์ ถ้าพิจารณาตามหลักนี้แล้วน่าสงสารสัตว์โลกจริงๆ น่าสงสารสัตว์โลกจริงๆ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ สมเด็จพ่อของพวกเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์บำเพ็ญบารมี นี่ผู้มีบารมีธรรม ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตาม มันจะแจ่มแจ้งในสภาวะ บารมีที่เราสวดกันอยู่10ประการ เริ่มตั้งแต่ทานบารมี ค่อยบริจาคให้ทาน เหมือนพวกเราท่านทั้งหลายทำกันอยู่ ทุกวันทุกวัน สายทานศรัทธาหลายหลายฝ่าย วันนี้ยะทางโยมแม่อมรรัตน์ พร้อมคณะก็มาบริจาคทาน เพื่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธ พวกเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนก็บริจาคกันมาตามลำดับ ตั้งแต่วันเริ่มปฏิบัติธรรมมา ก็ต่อยอด แล้วคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง สายทานศรัทธาทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบล ในอำเภอหัวตะพานวันนี้ก็ตำบลโพนเมืองน้อย ก็มาร่วมบริจาคทาน อันนี้คือบารมีธรรม ทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ต้องบำเพ็ญ ถ้าผู้ใดไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีนี้เอาไว้ มาพบใดก็ตามไม่ได้ สร้างบารมี คือทานบารมีนี้เอาไว้ บุคคลนั้น เมื่อมาสู่โลกมนุษย์ ดังที่หลวงตาพูดให้ฟังบ่อยๆลำบากทุกกรณี หาเงินก็ลำบาก หาอะไรก็ลำบาก จะสร้างบ้านสร้างเรือนแต่ละครั้งก็ลำบากลำบาก เป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง บางท่านบางคน จนกว่าตัวเองจะตายก็ยังไม่ หมดหนี้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะภพก่อนชาติก่อนไม่ค่อยได้ให้ทาน ให้อยู่แต่ไม่มาก นิดนิดหน่อยหน่อย มันก็เลยมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อมาสู่โลกมนุษย์มันก็เลย ทำให้ลำบาก กรรมเป็นผู้จัดสรรให้ อันนี้เราจะเห็นได้ชัด สมเด็จพ่อตรัสเอาไว้ ถ้าผู้ใดตนีจริงๆ ไม่ให้ทานเลย เพราะความเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตัวเองมีแล้วก็บอกว่า เรามีไม่ใช่เพราะการให้ทาน เขาพูดเฉพาะชาติปัจจุบันนี้ บางคนก็มี ก็เลยไม่ให้ทาน เพราะเห็นคนผู้ให้ทานอยู่ทุกวันทุกวันก็ไม่เห็นมุกมีผู้ใดใครผู้หนึ่ง จะรวยขึ้นรวยขึ้นก็ไม่มี มันก็เลยคิดอย่างนี้ เมื่อคิดอย่างนี้มันก็เลยไม่ให้ทาน ถ้าไม่ให้ทานตระหนี่อย่างนี้ จากมนุษย์ไป จิตใจก็เศร้าหมองขุ่นมัวถ้าไม่เคยทำบาปอย่างอื่นเอาไว้ ถ้ามาเกิดในโลกมนุษย์ ก็เลยไปเกิดในตระกูลขอทาน ไปขอทานก็ไม่มีใครอยากจะให้ อันนี้กฎแห่งกรรม คือความตระหนี่ มันจัดสรรให้เอง อันนี้เราศึกษากฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นผู้ใดให้ทานไว้ หลายภพหลายชาติพยายามให้ทานไปตามลำดับ ตามเหตุตามปัจจัย เมื่อสะสม การให้ทานแต่ละภพแต่ละชาติ ก็เป็นบารมีธรรม เพิ่มขึ้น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  มาแต่ละครั้งมาสู่โลกมนุษย์ ก็พยายามให้ทาน ตามกำลังของตนของตน เมื่อหลายภพหลายชาติ บุญคือการบริจาคทาน มันก็มากขึ้น เมื่อสมบูรณ์แล้ว ชีวิตของบุคคลนั้นเมื่อมาสู่โลกมนุษย์ ก็ไปเกิดในตระกูลที่พ่อแม่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เห็นไหม การสร้างบารมีเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าให้ในชาตินี้แล้วก็ไม่เห็นรวยสักทีอะไรต่างๆหลวงตาได้ยินบางคนพูด เราให้ทานไปยิ่งหมดยิ่งหมดยิ่งหมด ไม่เห็นมันได้กลับมาสักทีอะไรต่างๆมันก็เลยมิจฉาทิฏฐิเลย นี่เพราะฉะนั้นเราบริจาคทาน เป็นการสร้างบารมี <coughs> เห็นไหม ทีนี้นอกจาก ทานบารมีแล้ว เรามาสู่โลกมนุษย์ได้ศึกษาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัส ก็ให้ สร้างบารมีข้อต่อไป คือศีลบารมี เราจะได้อิ่มใจ อย่างครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ศีล227ข้อที่มาในพระปาติโมกข์ นอกพระปาติโมกข์นับไม่ถ้วนเลย เห็นไหม สรุปลงสั้นๆเรื่องของศีล ผู้ใดใครก็ตามตามหลักที่พระสมเด็จพ่อตรัส สำรวมกาย ระมัดระวังอย่าให้กายนี้ทำบาป งดเว้น เห็นไหม เจตนางดเว้น ครูบาอาจารย์ก็เราสำรวมอยู่อย่างนี้ ศีลเกิดขึ้น เห็นไหม นั่งก็สำรวม ลุกก็สำรวม ญาติโยม แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เหมือนกัน ให้สำรวมอยู่ เนืองเนือง สำรวมอยู่เป็นนิจ ระมัดระวังคำว่าสำรวม อย่าให้ผิดศีล ถ้าผู้ใดตั้งใจอย่างนี้เรียกว่าศีลบารมี สำรวมกายและยังไม่พอสำรวมวาจาอีก เห็นไหม จะพูดอะไรพิจารณาซะก่อนควรหรือไม่ควร เหมาะหรือไม่เหมาะ สมควรพูดหรือไม่สมควรพูด พิจารณาซะก่อน สำรวมวาจา ดังที่อยู่ในศีลแปดศีลห้า ในพระเจ้าประสงค์เราก็ห้ามพูดปด มุสาวาทวรรค แล้วก็ส่อเสียดอะไรต่างๆมีทั้งหมด แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราสำรวมกายสำรวมวาจา จะทำอะไรจะพูดอะไร ระมัดระวัง ทางวาจาก็ไม่โกหก ไม่ด่าไม่ส่อเสียด ไม่พูดเลวไหลไร้สาระ พูดแต่คำสัตย์คำจริง ถ้าผู้ใดสำรวมระมัดระวังอยู่อย่างนี้พระก็ตามเณรก็ตามแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมทั้งหลายก็ตาม ก็ชื่อว่าศีลบารมี ปรารถนาความพ้นทุกข์นิพพานปัจจโยโหตุ